สวัสดีนักเรียนป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์อยู่กับครู Miw เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของเส้นขนานค่ะ เมื่อคาบที่แล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนเรื่องคุณสมบัติของเส้นขนานไปแล้วนะคะ โดยคุณสมบัติของเส้นขนานจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อค่ะ เรามาทบทวนเรื่องสมบัติของเส้นขนานกันก่อนนะคะ สมบัติของเส้นขนานเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเส้นสองเส้นขนานกันจะมีสมบัติที่ว่า 1. มุมแย้งมีขนาดเท่ากัน 2. มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศา ซึ่งเราก็ได้หัดใช้คุณสมบัติของเส้นขนานทั้งสองข้อนี้ในการทำโจทย์ไปแล้วนะคะ แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะเน้นใช้สมบัติในข้อ 2 ในการทำโจทย์นะคะ โดยเราจะใช้สมบัติในข้อ 2 เนี่ยพิจารณาว่าเส้นขนาน2เส้นเนี่ยขนานกันหรือไม่ ซึ่งเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ได้หัดใช้ไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะได้ใช้สมบัติในข้อที่ 2 ในการทำโจทย์อีกค่ะ เรามาดูก่อนว่าทบทวนกันก่อนนะคะว่าสมบัติข้อที่2เนี่ยที่ว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศาเนี่ยเราจะใช้ในการพิจารณาว่าเส้น2เส้นขนานกันอย่างไรค่ะ มาทบทวนกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างจากคาบที่แล้วนะคะ โดยเขาให้เส้นตรงมา2เส้น คือเส้น AB กับเส้น CD โดยมีเส้น EF เป็นเส้นตัดขวางค่ะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ก็คือ 3 กับ 5 เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะ โดยเส้นตัดขวางก็คือเส้นนี้ EF เนี่ยเป็นเส้นแบ่งเขต ดังนั้น 3 กับ 5 จึงเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง เราก็ตอบไปแล้วนะคะว่า 3 กับ 5 มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางอีกมุมหนึ่งก็คือมุม 4 กับ 6 ค่ะ เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งถ้าเกิดว่าเส้น2เส้นขนานกันเนี่ย มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยจะต้องรวมกันได้ 180 องศา โดยถ้าเกิดว่ามุม 3 กับมุม 5 เนี่ยมันรวมกันได้ 180 พอดี แสดงว่าเส้นตรง AB กับเส้นตรง CD ขนานกันนะคะ สมมุตินะ สมมุติเขาไม่ให้มุมนี้มา เขาไม่บอกมาว่ามุมนี้มีค่าเท่าไหร่ แต่เขาบอกมาว่ามุม 3 มีขนาด 80 องศา มุม 5 มีขนาด 100 องศา มุม 3 กับมุม 5 รวมกันได้ 180 องศาพอดี แสดงว่าเส้น AB กับเส้น CD นั้นขนานกันค่ะ AB ขนานกับ CD เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศาค่ะ โดยวิธีการพิจารณาว่าเราจะเลือกพิจารณามุมไหนเนี่ยก็ดูว่าเขาบอกใบ้มุมไหนมา ซึ่งข้อนี้เนี่ยเขาบอกใบ้มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ฝั่ง 3 กับ 5 มา เราก็ต้องพิจารณาฝั่งนี้นะคะ แต่ถ้าเขาบอกใบ้ฝั่งนี้มา เราก็อาจจะดูฝั่งนี้ก็ได้ ดูฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่าสองเส้นนี้ขนานกัน เส้นขนานทั้งสอง เส้นทั้งสองขนานกันนะคะ พิจารณาแค่ฝั่งเดียวก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาสองข้างนะคะ ทีนี้เรามาดู แบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำในวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำในวันนี้อยู่นะจะเป็นหน้า 52 กับ 53 ค่ะ โดยจะใช้สมบัติที่ว่าเส้นขนานนั้น มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง รวมกันได้ 180 องศาในการทำโจทย์หน้า 52 กับ 53 ค่ะ มาดูเลยว่าทำยังไง ดูคำสั่งก่อนนะคะ เขาบอกว่า เขาสั่งว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกัน ก็ถามด้วยว่าเพราะเหตุใด ซึ่งเราจะต้องใช้สมบัติข้อที่ 2 ในการทำโจทย์นะคะ โดยจะต้องพิจารณาว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเนี่ยรวมกันได้ 180 องศาไหม ถ้าได้ 180 องศาแสดงว่าขนาน ถ้าไม่ได้ 180 องศาแสดงว่าไม่ขนานค่ะ เรามาดูก่อนว่าข้อนี้เนี่ยเราจะพิจารณาเส้นตรงเส้นไหนว่าขนานกันหรือไม่ ดูจากข้อนี้แล้วนะคะ เราจะต้องพิจารณาว่าเส้นตรง HJ กับเส้นตรง NL ขนานกันหรือไม่ โดยมีเส้นตรง DF เป็นเส้นตัดขวาง อันนี้คือส่วนของเส้นตรงนะคะครูพูดผิด ส่วนของเส้นตรง HJ ขนานกับส่วนของเส้นตรง NL หรือไม่ โดยเส้นตัดขวางของข้อนี้ก็คือเส้นตรง DF ค่ะ เราก็ต้องพิจารณาก่อนว่ามุมไหนเป็นมุมที่อยู่เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ที่โจทย์บอกใบ้ขนาดของมุมมานะคะ ก็คือมุมนี้ ให้เราสังเกตก่อนว่าเขาบอกใบ้มุมไหนมา เขาบอกใบ้สองมุมนี้มา ซึ่งสองมุมนี้เนี่ยเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งถ้าสองมุมเนี่ยรวมกันได้ 180 องศา พอดีแสดงว่าสองเส้นนี้ขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่ารวมกันแล้วไม่ได้ 180 องศา แสดงว่าส่วนของเส้นตรงJH กับ NL เนี่ยไม่ขนานกันค่ะ นักเรียนก็ดูว่า 92 รวมกับ 102 เนี่ยได้ 180 ไหมคะ 92 รวมกับ 102 ไม่ได้ 180 องศา 102 บวกกับ 92 เนี่ยมันจะเป็น 194 มันไม่ได้ มันรวมกันไม่เท่ากับ 180 องศา แสดงว่าเส้น JH กับเส้น NL เนี่ยไม่ขนานกัน เราก็ตอบเลยว่า ส่วนของเส้นตรง JH นี่นะ ไม่ขนาน นี่คือเครื่องหมายไม่ขนานนะคะ ไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง NL เขาถามด้วยว่าเพราะเหตุใด ก็ตอบว่าเพราะ มุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกัน ไม่ได้นะข้อนี้ ไม่ได้ 180 องศา มันก็เลยไม่ขนานกันนะคะ ตอบแบบนี้จดให้เรียบร้อยเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ารวมกันได้ 180 ขนาน รวมกันไม่ได้ 180 ไม่ขนาน จะต้องเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นมุมแย้งเนี่ย ถ้าแย้งเท่ากัน ขนาน ถ้าแย้งไม่เท่ากัน ไม่ขนาน อันนี้เราเรียนไปแล้ว เราค่อยพูดถึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมบัติข้อที่2เนี่ย เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ถ้ามุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศาขนาน ถ้าเกิดว่าไม่ได้ 180 องศาก็ไม่ขนาน แค่นี้เองค่ะ ต่อไปข้อที่2มาดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2เขาให้เส้นตรงRP กับเส้นตรง YW มานะคะ โดยข้อพิจารณาว่า2เส้นนี้ขนานกันหรือไม่ โดยมีเส้นตรง LN เป็นเส้นตัดขวางค่ะ โดยเขาบอกใบ้2มุมนี้มาค่ะ 104 กับ 76 องศาเนี่ยเขาบอกใบ้มา ซึ่ง2มุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่า2เส้นนี้ขนานกัน ถ้าเกิดว่าไม่ได้180องศาแสดงว่าไม่ขนานกัน นักเรียนสังเกตค่ะว่า104กับ76มันรวมกันได้180องศาพอดีไหม รวมกันได้180องศาพอดีเลย แสดงว่าเส้นตรง NP กับเส้นตรง YW ขนานกัน เราก็ตอบเลยนะคะ ว่าเส้นตรง RP มีหัวลูกศรด้านบนด้วยนะ เพราะว่าเส้นเขามีหัวลูกศรนะคะ ขนานกับเส้นตรง YW เพราะ มุมภายใน ที่อยู่ บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัด รวมกัน ได้180องศา เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปข้อ3กับข้อ4ให้นักเรียนทำเองนะคะ พิจารณาคล้ายๆกับข้อที่1เลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่5ค่ะ มาทำพร้อมกัน มันอาจจะดูยากๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีหลายเส้น ก็ให้เราเลือกพิจารณาก่อนว่าเราคิดว่าเส้นตรงคู่ไหน ที่เราจะเลือกพิจารณาว่าขนานหรือไม่ขนาน ซึ่งพอดูแล้วเนี่ย เราก็ควรจะเลือกพิจารณาเส้นตรง BC กับ DE ใช่ไหมคะว่าขนานกันหรือไม่ไอ้เส้นสามเหลี่ยมสองเส้นเนี่ยมันไม่ขนานกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันตัดกัน แต่สองเส้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันขนานกันไหมนะคะ เราก็ต้องมาพิจารณาจากมุมที่เขาบอกใบ้มาค่ะ ส่วนของเส้นตรง BC กับส่วนของเส้นตรง DE อาจจะพิจารณาสองเส้นนี้ว่าขนานกันหรือไม่ ก่อนที่เราจะพิจารณาว่าขนานกันหรือไม่เนี่ยเราก็ต้องเลือกก่อนว่าเราจะดูเส้นไหนเป็นเส้นตัด แล้วก็เราจะเลือกมุมไหนในการพิจารณาว่าขนานกันหรือไม่นะคะ โดยเขาบอกใบ้สองมุมนี้มา แสดงว่าเราจะต้องเลือกเส้นนี้เป็นเส้นตัดนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นที่ เป็นของมุมนี้นะคะ เป็นเส้นที่ ทำเป็นมุมนี้ทำมุมอยู่นะคะ มุมที่เขาบอกใบ้ทำมุมอยู่ พิจารณาสองเส้นนี้โดยมีเส้น AF เป็นเส้นตัดค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามุม 120 กับ 60 องศามาค่ะ ซึ่งสองมุมนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ถ้าเกิดว่ามันรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่าเส้น BC กับเส้น DE ขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันรวมกันไม่ได้ 180 องศา แสดงว่าไม่ขนานกันค่ะ แสดงว่าเส้นนี้นั้นเป็นเส้นหลอกนะคะ เขาให้มาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนักเรียนเฉยๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย พิจารณาสองมุมนี้ค่ะ รวมกันได้ 180 ไหม ได้ 180 พอดี แสดงว่าเส้นส่วนของเส้นตรง BC กับส่วนของเส้นตรง DE ขนานกันค่ะ นักเรียนก็ตอบเลย ส่วนของเส้นตรง BC ขนานกับส่วนของเส้นตรง DE เพราะมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศา มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศา เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้มาดูข้อที่ 6 ต่อค่ะ ข้อที่ 6 เนี่ยเขาให้ส่วนของเส้นตรงกข แล้วก็งค แล้วก็ส่วนของเส้นตรงกง แล้วก็ขคค่ะ นักเรียนก็ลองดูแนวโน้มก่อนว่า นักเรียนคิดว่าคู่ไหนมันจะขนานกันบ้าง ซึ่งดูด้วยสายตาแล้ว ครูก็ตั้งข้อสงสัยว่าเส้นกอไก่ขอไข่เนี่ยอาจจะขนานกับคอควายงองู แล้วก็อีกเส้นอีกคู่หนึ่งที่น่าจะขนานกันก็คือคู่กอไก่งองูกับขอไข่คอควายค่ะ แสดงว่ามีถึง2คู่ด้วยกันที่อาจจะขนานกัน ดังนั้นข้อนี้เราต้องพิจารณาถึง2คู่ด้วยกันค่ะ โดยครูจะเลือกพิจารณาคู่กอไก่ขอไข่กับงองูคอควายก่อนว่าขนานกันหรือไม่ ทีนี้พอเราเลือกว่าสองคู่พอเราเลือกพิจารณาสองคู่นี้ แล้วเราจะใช้มุมไหนในการพิจารณาและจะเลือกเส้นไหนเป็นเส้นตัดขวาง นักเรียนก็ต้องดูก่อนค่ะ ซึ่งครูมองแล้วเนี่ย สองมุมนี้มันมีความเชื่อมโยงกับเส้นสีเหลืองที่เรากำลังพิจารณา โดยเส้นตัดขวางก็คือเส้น กอไก่งองูเป็นเส้นตัดขวาง แล้วก็มีมุม 125 องศากับมุม 55 องศา เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นักเรียนเห็นไหม สองมุมเนี้ที่ครูวงกลมเนี่ย มันเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าสองเส้นเนี่ยมันรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่าเส้นสีเหลืองเนี่ยขนานกัน แต่ถ้าเกิดว่ารวมกันไม่ได้ 180 องศา แสดงว่ามันไม่ขนานกัน 125 กับ 55 รวมกันได้ 180 พอดี แสดงว่าเส้นสีเหลืองทั้งสองเส้นเนี่ยขนานกันนะคะ นักเรียนก็เขียนไปเลยว่า กอไก่ขอเส้นส่วนของเส้นตรงกอไก่ขอไข่ ขนานกับส่วนของเส้นตรงงองูคอควาย เพราะมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้ 180 องศา แต่เดี๋ยวเราก็เห็นเหตุผลนะคะ เพราะเผื่อว่าอีกคู่หนึ่งมันขนานกันด้วย เราจะได้เขียนเหตุผลทีเดียว ต่อไปมาพิจารณาคู่สีฟ้าอีกค่ะ ว่ามันขนานกันหรือไม่ โดยเราก็ต้องเลือกมุมที่มันเชื่อมโยงกับเส้นสีฟ้า ว่าเราจะเลือกมุมไหนดีในการพิจารณา ซึ่งครูมองแล้วมุมที่เชื่อมโยงกับเส้นสีฟ้าก็คือมุม 55 องศา แล้วก็ 120 องศา โดยมีเส้น งองูคอควายเป็นเส้น ตัดขวางนะคะ เป็นเส้นตัดขวาง เราก็ดูเนี่ยมุม 55 องศากับมุม 120 องศาเนี่ยก็จะเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ใครยังดูไม่ออกบ้าง ใครดูไม่ออกนักเรียนลองหมุนรูปดูนะคะ หมุนรูปดูแล้วก็นักเรียนจะเห็นว่ามุม 55 องศากับมุม 120 องศาเนี่ยเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งถ้าเกิดว่ามันรวมกันได้ 180 องศา แสดงว่าเส้นสีฟ้าขนานกัน ถ้ารวมกันแล้วไม่ได้ 180 องศา แสดงว่าเส้นสีฟ้าไม่ขนานกัน ซึ่ง 55 กับ 120 เนี่ย มันรวมกันได้แค่ 175 มันไม่เท่ากับ 180 ค่ะ แสดงว่าเส้นสีฟ้านั้นไม่ขนานกัน ทีนี้เราก็ต้องเขียนแยกแล้ว เส้นส่วนของเส้นตรงกอไก่งองูไม่ขนานกับส่วนของเส้นตรง ขอไข่คอควายทีนี้เรามาเขียนเหตุผล ให้กับสองข้อนี้ค่ะ ข้างบนขนานกันเพราะ มุมภายใน ที่อยู่ บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวาง ของเส้นตัดเฉยๆก็ได้นะคะของเส้นตัดขวาง ถือว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเฉยๆก็ได้ รวมกัน ได้180 องศาพอดี แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยรวมกันแล้วไม่ได้180 องศาค่ะ มันก็เลยไม่ขนานกัน ด้านล่าง ไม่ขนานกัน เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันไม่ได้ครูแอบก๊อปปี้มาวางนะคะ รวมกันไม่ได้180 องศา ตรงนี้ไม่ได้นะ ข้างบนนั้นได้ จดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต่อไปข้อด้านล่าง ข้อที่ 7 ให้ทำเองนะคะ โดยข้อที่ 7 เนี่ย นักเรียนก็เลียนแบบจากข้อที่ 6 ได้เลยค่ะ คล้ายๆกันเลยนะคะ แค่เปลี่ยน คู่นี้จากส่วนของเส้นตรงเป็นเส้นตรงมีหัวลูกศรบนล่างแค่นั้นเอง แต่วิธีการเลือกพิจารณาแต่ละคู่เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ 6 เลยค่ะ พิจารณาทีละคู่โดยมีทั้งหมด 2 คู่ด้วยกันค่ะ สำหรับการบ้านที่ครูฝากในวันนี้ก็มีหน้าที่ 52 ข้อที่ 3 แล้วก็ข้อที่ 4 ค่ะ แล้วก็หน้า 53 ข้อที่ 7 นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อ แค่ 3 ข้อนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจ ใครยังไม่เข้าใจเนี่ยก็ให้พยายามทำความเข้าใจนะคะ ใครไม่เข้าใจเนี่ยอนุญาตให้ทักแชทมาถามครูได้ค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูในโน้ตนะคะสำหรับเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ครูก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ